สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดฟังคำสั่งฟ้องหรือคำพิพากษาในชั้นตรวจฟ้องในคดีที่นายสงกาญอัจฉริยทรัพย์กรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมและเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสยามเป็นโจทยื่นฟ้องนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดและความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งกรณีที่ปลัดสุทธิพงษ์กล่าวด้อยค่าผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเองและผู้อื่นในการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่กระทรวงมหาดไทยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายหลังฟังคำพิพากษานายสงกาญในฐานะศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสยามบอกว่าศาลอาญามีคำสั่งยกฟ้องในคดีที่ได้เป็นโจทก์ฟ้องนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยกรณีที่กล่าวด้อยค่าผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเองและผู้อื่นโดยศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้เสียหายคนแรกคือข้าราชการที่ถูกนายสุทธิพงษ์กล่าวถึงและมหาวิทยาลัยสยามในส่วนตนที่เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสยามไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงศาลจึงยกฟ้องหรือไม่รับฟ้องคดีไว้พิจารณายืนยันจะขออุทธรณ์ต่อศาลสูงต่อไปเนื่องจากมองว่าศิษย์เก่าที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยล้วนได้รับผลกระทบจากการกระทำดังกล่าวโดยตรงเช่นทำให้ไม่ได้รับความเชื่อถือเมื่อสมัครงานเนื่องจากผู้พูดได้กล่าวในฐานะที่เป็นข้าราชการระดับสูงทำให้หลายคนเชื่อถือคล้อยตาม สำหรับข้าราชการที่ถูกด้อยค่าซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรงนั้นเชื่อว่าจะไม่ดำเนินการฟ้องร้องเนื่องจากเป็นข้าราชการในระบบและผู้บังคับบัญชาสามารถให้คุณหรือโทษได้ซึ่งผมจะยื่นเรื่องอุทธรณ์ภายใน สิบห้า วัน นายสงกาญบอกว่าได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เคยศึกษาที่มหาวิทยาลัยสยามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เช่นกันและก่อนหน้านี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ทำเอกสารชี้แจงส่งมายังศาลแล้วรวมทั้งได้ทำหนังสือชี้แจงไปยังอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามและที่ประชุมอธิการบดีทั่วประเทศโดยอ้างว่าไม่มีเจตนาในการกระทำดังกล่าวเป็นการมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรให้ดีขึ้นรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ตนมองว่ายังรับผิดชอบไม่เพียงพอปลัดควรกล่าวขอโทษผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เช่นเดียวกับตอนที่พูดจาพาดพิงจึงเยียวยาจิตใจผู้เสียหายได้มากกว่า
ว่าเรามีออเดอร์จากกรมราชทัณฑ์ประมาณ หนึ่งพัน ตัน เราก็จะเอา หนึ่งพัน ตันของสินค้าประเภทต่างๆนะครับลงไปยังพื้นที่ต่างๆ เกษตรกรที่ที่ปลูกปลูกผักนะครับ ผักผลไม้ เราก็จะหนึ่งเริ่มตั้งแต่กระบวนการการหาพื้นที่ สอง เรื่องของกระบวนการในการปลูกจนกระทั่งกระบวนการเก็บเกี่ยวและการนำส่งครับท่านครับ
อืม อุปสงค์เท่ากับอุปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้ป่ะ เขามีศัพท์ว่าไงนะ
Demand Supply ครับท่านครับ
<laughs> เดี๋ยวเอ้ย จบอะไรมาวะ
รัฐศาสตร์จุฬาครับ
เหรอทำไม เฮ้ยทำไมมันโง่งั้นวะ คุณรุ่นอะไรอ่ะ คุณรุ่นอะไร
รัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับท่านครับ
โง่เป็นควายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ฮะ เข้าปีอะไรอ่ะ
ปริญญาโทครับท่านครับปี
อ๋อ กูว่าแล้ว เพราะว่าคนที่เรียนรัฐศาสตร์จุฬาก็เรียนเศรษฐศาสตร์สองตัว นะ อุปสงค์เท่ากับอุปทานเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดสมบูรณ์ นะ คุณเอาความต้องการของราชทัณฑ์นะแล้วคุณมาบอกว่า เท่ากับ ไอ้ supply ของ ของภาคเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ถ้าใช่คุณจะต้องพาสินค้าเกษตรออกนอกทำไมเรา ก็คุณมีตลาดสมบูรณ์แล้วคุณไม่ต้องช่วยอะไรแล้ว นะ เราจบปริญญาตรีที่ไหน
มหาลัยสยามครับท่านครับ
โอ้กูว่าแล้ว แล้วคุณไปเรียนรัฐศาสตร์จุฬาปริญญาโทภาคผู้บริหารหรือภาคปกติเนี่ย
เอ่อเป็น ไอ อาร์ สามครับโครงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
ฮะ แปลว่าอะไรวะ
หลักสูตร หลักสูตร หลังเลิกเรียนนะครับท่านครับ
<laughs> เฮ้ย ขจร คุณไปคุยกับคณบดีให้ดีนะมึง <laughs> โอ้ มหาลัยเดี๋ยวนี้ชอบหาตั้ง เปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมด คำถามคือคุณภาพ อืม มาตอบเป็นโจ๊ก หมดหรือยังรัฐวิสาหกิจ ขอ